สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแฟงค่ะ กับการทดลองทางวิทยาศาสตร์สนุก
ในชื่อการทดลองว่า ระฆังดำน้ำ เด็กๆเคยเห็นการดำน้ำหรือเคยดำน้ำกันบ้างไหมคะ แล้วเด็กๆคิดว่าการดำน้ำลงไปใต้ท้องทะเลลึกๆเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างที่ช่วยให้เราดำน้ำลึกๆได้คะ การที่เราจะดำน้ำลงไปใต้ท้องทะเลลึกๆ เราจะต้องมีอุปกรณ์ที่ช่วยในการดำน้ำ นั่นก็คือ หน้ากากดำน้ำ ตีนกบ ชุดดำน้ำ อุปกรณ์ช่วยหายใจใต้น้ำ และถังอากาศ แต่ในวันนี้คุณครูมีเทคนิคที่ช่วยให้เราดำน้ำโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เทคนิคที่คุณครูพูดถึงจะเป็นยังไง ไปติดตามชมการทดลองระฆังดำน้ำกันเลยค่ะ วัตถุประสงค์ของการทดลองมีดังนี้ค่ะ มาดูวัสดุอุปกรณ์ในการทดลองกันค่ะ
สำหรับอุปกรณ์ในการทำการทดลองเรื่องระฆังดำน้ำนะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง อ่างน้ำนะคะ ซึ่งในอ่างน้ำนี้คุณครูใส่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สอง คือสีผสมอาหารค่ะ สาม กระดาษทิชชู่ สี่ กรรไกร ห้า ขวดพลาสติกที่ตัดขวดออกนะคะ แล้วก็เอาฝาขวดของมันมาด้วยนะคะ และอย่างสุดท้ายคือถ้วยพลาสติกนะคะ ที่มีขนาดเล็กกว่าขวดพลาสติกนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะทำให้ขวดพลาสติกอันใหญ่นี้ครอบอันเล็กได้
มาเริ่มการทดลองกันเลยค่ะ
สำหรับขั้นตอนในการทดลองของเรานะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้ใช้สีผสมอาหารนะคะ ผสมลงไปในน้ำ โดยใช้กรรไกรตัดนะคะ สีผสมอาหารนี้ ใช้สีอะไรก็ได้นะคะ เพื่อว่าให้น้ำมันมีสีให้เห็นชัดเจนนะคะ ใช้แท่งแก้วคนสารคนนะคะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือนี่ค่ะ กระดาษทิชชู่ ซึ่งกระดาษทิชชู่จะเป็นพระเอกของเรานะคะ ในการทดลองนี้ เราจะนำกระดาษทิชชู่นะคะมาพับเสร็จแล้วก็ใส่ลงในถ้วยพลาสติกใสนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากระดาษทิชชู่จะเปียกน้ำหรือไม่ ถ้ากระดาษทิชชู่เปียกน้ำแสดงว่ากระดาษทิชชู่จะกลายเป็นยังไงคะเด็กๆ อ่า ใช่แล้วค่ะ กระดาษทิชชู่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรคะ สีน้ำเงินที่เราผสมลงไปในน้ำนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปก็คือเรานำเอากระดาษทิชชู่ที่ใส่ในถ้วยพลาสติกแล้ว หย่อนลงไปในน้ำนะคะ ค่อยๆนะคะ อ่า ตอนนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าถ้วยพลาสติกลอยอยู่บนผิวน้ำที่เป็นน้ำใสนะคะ และขั้นตอนต่อไปของเราก็คือนี่ค่ะ อันนี้คือเปรียบเสมือนระฆังที่จะช่วยทำให้กระดาษทิชชู่ดำน้ำลงไปข้างล่างได้นะคะ เด็กๆลองทายกันดูสิคะว่ากระดาษทิชชู่นะคะจะเปียกหรือไม่ เราจะนำขวดพลาสติกนะคะ วางไปตรงๆให้มันครอบกับอะไรคะ ครอบกับถ้วยพลาสติกที่มีกระดาษทิชชู่อยู่ วางลงไปตรงๆนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากระดาษทิชชู่เมื่อลงไปในน้ำแล้วจะเปียกหรือไม่
แล้วพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม กดลงไปตรงๆค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าในถ้วยพลาสติกใสนะคะ ที่มีกระดาษทิชชู่อยู่ กระดาษทิชชู่เปียกน้ำไหมคะ อ่า ไม่เปียกนะคะ ไม่เปียกน้ำนะคะ
ทีนี้การทดลองต่อไปของเราในขั้นตอนต่อไปของเราก็คือการเปิดฝาขวด ให้เด็กๆลองเปิดฝาขวดในขณะที่กำลังกดขวดพลาสติกนี้ลงไป เด็กๆลองเดาดูสิคะว่าถ้าเราเปิดฝาขวดออกแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
เรามาเปิดพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม เปิดเลยค่ะ คุณครูค่อยๆเปิดฝาขวดแล้วสังเกตเห็นไหมคะว่า กระดาษทิชชู่ที่อยู่ในถ้วยพลาสติกใสลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ อ่า
ลองมาดูกันช้าๆอีกครั้งนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นมา และถ้วยพลาสติกก็ลอยตามขึ้นมาด้วย มาร่วมอภิปรายผลการทดลองกันค่ะ
เมื่อเรากดขวดพลาสติกใสลงไปครอบกับถ้วยพลาสติก โดยที่กระดาษทิชชู่ไม่เปียกน้ำ นั่นเป็นเพราะว่าในขวดพลาสติกใสมีอากาศอยู่ภายใน ซึ่งอากาศต้องการที่อยู่ จึงทำให้น้ำไม่สามารถไหลเข้ามาแทนที่ในขวดได้นั่นเองค่ะ แต่เมื่อเราเปิดฝาขวดแล้ว อากาศที่อยู่ภายในขวดก็จะเคลื่อนที่ออกมาทางด้านนอก น้ำจึงไหลแทนที่เข้ามาภายในขวด และส่งผลให้ถ้วยพลาสติกลอยตามน้ำขึ้นมานั่นเองค่ะ มาสรุปผลการทดลองกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมระฆังดำน้ำซึ่งกิจกรรมนี้นะคะสามารถสรุปผลการทดลองได้ว่าสมบัติของสสารทุกชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นของแข็งของเหลวแก๊สนะคะจะมีมวลต้องการที่อยู่มีรูปร่างและปริมาตรของสสารนะคะจึงทำให้เกิดการแทนที่ของสสารและทำให้เกิดความถ่วงจำเพาะที่ทำให้ถ้วยพลาสติกเนี่ยลอยขึ้นมาตามระดับน้ำนะคะและไม่ทำให้กระดาษทิชชู่เปียกนั่นเองค่ะ
สำหรับกิจกรรมนี้สามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันดังนี้ค่ะ
ที่เกาะโบรากายในประเทศฟิลิปปินส์มีกิจกรรมเชิงท่องเที่ยวนั่นคือการดำน้ำดูปะการังและสัตว์น้ำต่างๆ โดยไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ดำน้ำที่ยุ่งยากมากมาย มีเพียงแค่ใช้หมวกครอบสำหรับการดำน้ำและสายสำหรับเพิ่มอากาศเพื่อช่วยในการหายใจใต้น้ำและทำให้น้ำทะเลไม่ไหลเข้ามาในหมวกครอบได้นั่นเองค่ะ สำหรับในประเทศไทยของเราบริเวณแถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ก็มีลักษณะการดำน้ำโดยใช้หมวกครอบสำหรับการดำน้ำเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งชาวบ้านที่อาศัยบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาจะนำการดำน้ำในลักษณะนี้มาประกอบเป็นอาชีพ นั่นคือการค้นหาของมีค่าและวัตถุโบราณบริเวณใต้แม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อนำมาจำหน่ายและสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วยค่ะ